สบาย
ตริก
ตอนเช้าๆกันเลยพี่
จ๋า
เช้านะเช้าสำหรับมาแล้วนี่จะเที่ยงแล้วบังหมาดจะมา ปล่อยงูนะวันนี้ ปล่อยงูที่ ซึ่งเป็นงูที่ โดนรถชนมานะครับ เพราะบังหมาดไปตัดยางมาก็เจอมานะฮะโดนรถชนนะฮะแล้วก็บังหมาดช่วยมาประมาณเกือบถึงอาทิตย์เลยนะครับ บังหมาดก็ต้องออกไปปล่อยนะครับ คือน้องๆอย่าไปทำเลียนแบบนะมันอันตรายนะครับ ซึ่งบังหมัดว่า3คนน่าจะเอาไม่อยู่ นะฮะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมเลยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้มานี่บังหมัดต้องพาคนมา3คนเห็นไหม แล้วก็3คนนี้มาเพื่ออะไร FC ก็อยากจะรู้ทำไมมาหลายคน คือคนหนึ่งทีแรกนะเพียงมาจะบอกก่อนคือแย่งกันขับรถเลยอันนี้เลย คือพอเอาจริงพอเอางูขึ้นรถแล้วทีนี้หันมาถาม ใครขับอ่ะใครขับอ่ะ เริ่มกลัวแล้วแหละ FC นั่นแหละ ฉะนั้นเรามาดูกันว่าตัวใหญ่แค่ไหนยาวแค่ไหนมา มึงบิวเอากล้องให้มึงหลาน มึงหลานจะเอามือปิดกล้องหลานนะอันน่ะปิดแล้วหลาน
เดี๋ยวให้พอทัน
อันน่ะปิดแล้วหลานเอาออกเลยมือข้างนั้นมึง
โอเค
จริงไม่ได้พูด
หลาน มาดูกันเราจะพาไปปล่อยกันนี่สิ มึงบิวจะเอาข้างหางหรือข้างหัว
มันน่าไป
มามึงหลานตามมาเดี๋ยวนั่ง
โอ้มันมืดเหลือเกิน
ตั้งก่อนบิวเผื่อบางมาดราดบิวบางมาเจ็บขาอยู่เอาไหลลงมาบิว สวย มายังตาเอาบิวเลย
มันเงี้ยมันกลัวแล้วมัน
ไอ้ยังตา เดี๋ยวเก็บตีนเดี๋ยวหาเรียนก่อนนี่ โอ้มาตามมา ตามมามีตามมา
โอเคดู
ในการนั้นบิวบังบิวเราปากขึ้นมารับเอานิ้วมา
นั่นน่ะเก๋ๆมึงไงนั่น
ว้าว เรียบร้อยเลยทุกคนตอนนี้ งานเข้ามาเลยงาน
ตัวไม่นั่นพูดอ่ะ คลิปนี้
ใช่อะ
ไปรู้ตัวดูร้านถืออย่างรู้
ไม่เป็นไรเรามาปล่อย
นู่นลังเซแล้วนู่น
ไป เดี๋ยวมึงมาหามุมก่อนนะพี่
มัน
เดี๋ยวให้มันลงก่อนมาเดี๋ยวก็ย่ำ
มัน
เอาไปเลยไปเนี่ยได้มุมแล้วนั่นแหละตรงนั้นแหละ
โอเค เอา
อะไรนี่
ไป นี่ดีกว่าพี่ปลอดภัย
อ่ะเลยเรามากับกูแล้วในตรง
มาตามมาตามมา
ตรงนี้ก็ปลามันเก่งเว้ยไอ้
โอ้ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เดี๋ยว
เลยหายพี่
แม่ง
มีแต่คนกลัวเนี่ยพี่
จุนมาแล้วเดี๋ยวมาเดี๋ยว
ทุกคนอย่าไปทำตามนะ มันอันตราย
ไป
มันบอกก่อน อันตรายพี่
นี่เขามาตัดตามนี่ไหมลูก
มา ดูกระเป๋าดู
เดี๋ยวมันจะไปเองแหละวิว มันมีน้ำด้วยเดี๋ยวนี้วิวแล้วก็ มันก็ได้ไม่ต้องขาดน้ำอะไรแบบนี้ เข้ามาเลยเหมือนกันเข้ามาเลย
เดี๋ยวมือแรงนั่น
สวย สวยนั่นแหละ
ลุกปุ๊กลุกเลยเลยนู่น
นี่เหรอไม่เป็นไรนี่
ลุกปุ๊กลุก
วันนี้เราจะปล่อยกันทุกคนเลย คือวันนั้นบังหมัดไปจับมาเขาบาดเจ็บเลยเขาไม่ชุนเขาไม่ขยับเลยแต่วันนี้นั้นเขาขยับตัว
แล่ไม่เห็นหรอกพี่อ๋อกล้องนี่เนาะ
เอาบิวทำดิ
เบิดมามันเบิด
มันปลื้ม
แต่เห็นอยู่ตลอด
เห็นบ้างบิว
อืม
เห็น
ซูมดีๆบิวไม่ต้องซูมก็ได้
ถ้าเห็นนะกี้แต่ ไม่ต้องมาเลย
คือพาโทรศัพท์เข้ามาอย่าซูมพอซูมถึงมันเบลอ
เราไม่กดครับ มันดังฟอร์ดฟอร์ดเหมือนกันเนอะเดี๋ยว
นี่ดังอยู่
อืม
มันที่พัก
เขาดังอยู่นะครับทุกคน ซึ่ง บังหมัดก็จะเอามาปล่อยแล้วเลยมองมาปล่อยหลายวันแล้วที่ตอนนี้3 วันแล้วนะครับ แล้วก็บังหมัดว่ามันก็คงจะรอดแล้วเพราะว่ามัน หัวมันก็ยุบแล้วมันโดนรถทับนะครับทุกคน หัวมันก็จะ น่าจะดีขึ้นแล้วก็ บังหมัดก็ มาปล่อยไง คือเราเห็นดูมันแล้วสิ <coughs> เห็นดูมัน คือกว่าเขาจะโตได้แค่นี้นะ แล้วก็กว่าเขาจะใหญ่ได้แค่นี้นะ เราควรอนุรักษ์มันอย่าไปทำร้ายหรือว่าจะ ไปเอามันมาฆ่ามาแกงนะทุกคนมัน บังหมัดว่า คือเราอยู่ร่วมโลกด้วยกัน FC
คือบอกเจ้าหน้าที่เลยแต่ผม
นะครับ
แต่เราจะไว้
แล้วก็เจ้าหน้าที่นะ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่มายับกับบังหมัดเหลาถ้าเกิด บังหมัดก็ไม่รู้จะติดต่อใครเลยว่าบังหมัดก็ไว้หลายวันแล้วบังหมัดก็กลัวว่าเดี๋ยวเกิด มันหายสมบูรณ์แล้วมันก็จะยับเอาบังหมัดบังหมัดก็เลยต้องเอามาปล่อยนะเจ้าหน้าที่ก็
โอ้เวลามันแข็งแรงขึ้นโอ้เอาว่าอยู่ไหม
ถ้าเกิดเจ้าหน้าที่เห็นคลิปบังหมัดก็ บังหมัดเอามาปล่อยนะครับบังหมัดไม่ได้ทำร้ายนะฮะ แล้วก็ FC บังหมัดรู้ทุกคนว่าบังหมัดไม่ได้ทำร้ายบังหมัดจะปล่อยแล้ว FC มาดูกันว่า ตัวจะยาวแค่ไหนหรือก็จะใหญ่แค่ไหนมา
เออกูถอยยาวๆเนาะ
บังบิวไปหน่อยเอากล้องมานี่กันนั้น
เนี่ยเห็นอยู่นี่เห็นกว้างๆ
เอามา ไม่เอามานี่เลย
เอาหน่ะครับมึงเกี่ยวแต่แก่
ไม่เป็นไรเอาอันนี้ไว้ เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวบังหมัดให้ดูใกล้ๆทุกคน ซึ่ง ตอนนี้เพื่อนบังหมัดเริ่มแล้วทุกคนเริ่มหาที่หาทางแล้วก็ขยับขยายออกข้างนอก เพราะว่าถึงว่า ไม่เอาผมไม่เอา มาเลยกัน มาจะปล่อยแล้ว
โอ้ยยังเร่ง
แต่ว่าเราค้นพ่อ
ไป
เอ้ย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 
ออก โอเค FC มาจะปล่อยแล้วนะครับ
ไม่ป้าว่าไม่รถที่นี่
ไม่ที่ทำปรึงบิวแต่ไว้นานๆถ้ามันพาหัวรอดถ้ามันรอดนี่คือมันมีแรงเยอะเลยเราก็จะทำลำบากบิว ตอนนี้แหละสวยแล้ว
ลัก ถุงได้มั้ย
เอ้ย
ตอนเรามาลาวโอเคไม่ยักไปลาว
ไม่ ยอมบอก
เออ
ไป
เฮ้ย
ไป
เฮ้ย
ออก ไปเลย โอเคแล้วก็เราไม่ต้องพบกันแล้วนั่น นะ ไปให้บายบายเลย
อย่างเดียวลาวนี่ตาเหล่ไม่เห็นคนได้มาด้วยนั้น
นี่เล่นไปให้บายบาย
บายแล้วที่นี่
นะ ต้องมาช่วยเหลือหรอก บังหมัดไม่ใช่ทำร้ายโอเค
เราเราปล่อยสวยแล้วเนี่ย
ตอนนี้งูเหลือมก็กำลังไปแล้วนะครับ
มันต้องได้ต้องปุ๋ยไหมเนี่ยถูกกว่าหลายละป้าต้องตามโลเลย
ไปเลยนะฮะ ไปแล้วฮะยาวมากนะฮะไรอยู่นั่นนะโอ้น่าบงมอยอยู่นั่นนะ ยาลังกา ฮายาลังกา
น้ำปั๊มเต็มตาแล้วนั้นไม่ใช่เดียวไปข้างรุ่นเลย
โอเคนะฮะ ตอนนี้เขาก็กำลังเคลื่อนย้ายไปแล้วนะฮะ นะครับทุกคนยาลังกาขึ้นทางปาล์ม
มันต้องหาที่นอนก่อนแล้วท่านั้น
ยาลังกา ถ้าเกิดใครมาเจองูตัวนี้นะอย่าไปทำร้ายนะบังหมัดถ่ายคลิปไว้แล้วนะถ้าใครทำร้ายบังหมัดรู้นะ
ท่านต้องหาที่นอนก่อนนะ มันยังเจ็บเปียเลยใช่ไหม
ถ้าเคยจับไปหรือว่าจับไปทำร้ายเขานะบังหมัดรู้นะ
แต่ก็รู้กันแน่ว่ามึงก็อย่างนี้
เวียนมาทักทายบังบิวลาว
สวัสดีครับเราไปกันก่อนนะครับ
เฮ้ยจังดู ไอ้เราเล่มันลบตังค์
โอเคตอนนี้
แต่เล่
เขา ย้ายกลับมาหาบังบิวนะครับทุกคน นู่นทุกคน เห็นกันไหม เขาใหญ่มาก หรือเขาจะนอนตรงนี้ไหมบังบิว
ไอ้ดูนะฮะติดรถโน้ยเบอร์
หรือจะกลับมาเข้ากรงลาว ไม่เอากรงออกเดี๋ยวเขาจะกลับมาเข้ากรง
ว่ามันเละ
มันเล่ไม่ก่อเห็นราตามันบอดอยู่ข้างนะ
ยังข้างนี่ยังไม่ใช่ดีก็นั่นนะ
โอเคนะครับตอนนี้ เราก็ได้ปล่อยงูเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ซึ่งมันมีขนาดยาวสัก3 เมตรได้ไหมบิว
เรือ
เรื่อง
ประมาณสัก4 เมตรได้นะฮะ
มันเยอะมันยังมันวัวงูอย่างบวมๆเลยนะ
ใช่ ทุกคนสังเกตดูนะครับว่า
ยังเจ็บไปเลย
หัวเขายังเจ็บอยู่ไม่เป็นไรเรื่องบิวโผล่ลิ้นได้แล้ว หัวเขายังเจ็บอยู่แต่ว่าเรารอให้เขาหายปกติ
โอ้ลินเทนไหนเลยไม่หล่อขี้
ไม่ได้นะครับทุกคน เพราะว่าถ้าเกิดเขาปกติขึ้นมาแล้วเขาอาจจะมีแรง
คืองู มันรับรู้ด้วยลิ้นใช่ไหมแต่นี่ไม่เห็นหล่อมันพิษเนี่ยมันปื้มมั้ง
เยอะ น่าว่าเจ็บอยู่มั้งบิวแต่เล็ก
ปากหาไม่ได้อยู่
เมื่อกี้โผล่มาแล้วที นี่ทุกคนดูเลย ซึ่งมันใหญ่ยักษ์มาก
เวียนอย่างนี้แล้ว นอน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 ก่อนนอนก่อน
ใหญ่
ไม่กลางวันพวกนี้ตาบอดเบอร์
นอนก่อน
ไกลจริง
นี่
มันนอนกลางวัน
ยาวนะตอนนี้เขาเริ่ม
กลางวันมันลงวันมัน
จะ ขยับแล้วนะครับ นะฮะ
ตาบอดพี่โอ้กลางวัน
ตอนนี้เขาเริ่มเลื้อยไปแล้วนะครับ ไป เลยเนี่ยมาพบด้วยคนลาว เรียบร้อยเขาเป็นอะไรเนาะ
เสียเส้น
โหลดูลาว
อันนี้ดอกคอไม่ดีทีนั่น
เห็นดูลาว คือเขายังหายไม่ดีนะทุกคนคือทุกคนตรงใจลาวเดี๋ยวหาว่าหมัดตีหมัดไม่ได้ตีนี่หมัดช่วยแล้วก็หมัดเอามาปล่อยนี่กง
ดอกคอไม่ดีทีนั่น
บางหมัดเอาไปเก็บไว้ที่บ้านมา
เลี้ยงจับแบบม้วนทำมั้ย
3-4 วันแล้วแล้วก็ นี่ก็บางหมัดก็เอามาปล่อย โอ้ย
ดังแค่กันหรือไง
ตัวใหญ่นาน
โครงอะไร
เดี๋ยวจะขยับก่อนนะฮะ
น่านอนน่านอน
มันต้องนอนนอนนอนขดมั้ง
น่ามันละป้าไว้แล้ว
นี่ทุกคน นี่ทุกคน คือเขาจะงงนะทุกคนเนอะคือตาเขาข้างหนึ่งดีข้างหนึ่ง น่าจะบอดนะประมาณว่านะ
คู่เรื่องนี้เสียงคู่
ยาวมากทุกคน ดู โอ้ยยาลังก็ ยาวจริง ประมาณ 3-4 เมตรนะครับ
เราจะทำมันนอนหลวดลายด้วยแบบนี้นอนละเลย
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้หมัดด้วยนะครับทุกคน
ออกจากทางตาออกมาเลย ลืมเส้นลายใช่ไหมกลางตามาเลยดู
แล้วก็ ตัวบาราเฮลจริงเลย FC บาราเฮลมากนะ ดูทุกคน
ปากหางจะได้ดีแล้ว
ดู
นี่ถ้าไม่ติดเรื่องเดี๋ยวเจ็บล้างหัวนั่นเอา
คือหลายวันแล้วนะที่ผมมา ช่วยเขามาแล้วก็ เขาบาดเจ็บนะฮะ เดี๋ยวมาให้ดูใกล้ๆครับ นี่ทุกคน
กันไปเลยเนาะ
อย่าหาทำนะ FC อย่านะ เป็นอันตรายนะครับ
ยิงดินมันต้องหลอมาเยอะนะ
ม้วนเลยม้วนเลย ม้วนเลย ม้วนใต้กล่องป๋ามันเลย
ขานอนนี่
มัน โอเคตอนนี้เขาก็จะหาที่แอบแล้วนะครับทุกคน
นอนเวลานี้รอก็โพลงกลางกูเวลานี้
เขาจะหาที่แอบแล้ว FC ดู นี่ นี่
นี่เงี้ย ไม่นอนเดียว
นู่น นู่น
งูนี่มันนอนหลังนอนทำไมอะ
นู่น แล้วก็หัว
นอนก็นอนหลังก็นอน
นู่นสีหัวอยู่นู่น
แต่พี่แบบนั้นเนาะ
นู่นนะ โอ้
ปากรอบล่างหลัง
ดังเหมือนปล่อยลมยางเลยยังบิว บิวดังเหมือนปล่อยลมยางเลย
นู่นดีปรับรอบล่างหลังด้วยหัว นี่นั่นน่ะดึงล็อกดึงล็อกดึงล็อกอะไร
นี่นะ นะ
ถ้าผ่อนเรื่องหวาง
ครับ
มันยังเจ็บคอเลยนี่มันล็อกมันไม่ได้นะ
ใหญ่มากครับ
ถ้าปากเจ็บคอนี่
ใหญ่บาระหึมเลยครับ
ก็คือ จริงก็เลยมาเลยนั่นเลย
เรียบร้อยนี่ถ้าเจอคนตัดปาล์มนี่โดนหลาว เขาตกใจก็โดนหลาว
เคยมันเอามั้ง
ไม่ใช่กลัวเขาจะตีนั่นแหละบิว
เข้าใจ เดี๋ยวกินเล่นได้มั้ย
โอ้โหทุกคน
รถเล็กก่อนนะแล้วหนึ่งโชว์
นี่นะนี่คือหัวเขาอยู่นี้นะ สังเกตทุกคนหัวเขาจะบาดเจ็บแล้วก็ นี่นะ
ไม่นี่ปากหาออกหาไม่ได้ลิ้นไม่อยากออกทีใหญ่มั้ย
นี่นะ นี่นะยาวมาถึงนี่นะ
เอาอะไรก็เต้
ยาวถึงนี่นะ แล้วก็ มาถึงนี่นะ โอเคน้องบิวเอา ปิดกล้องแล้ว
อะไร
ปิดกล้องแล้วปิดกล้องแล้ว
ของหลงเนี่ย
อย่าลืมเลยสิ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe มาด้วย มาบ่อยแล้วนะครับ มาจะกลับแล้วทุกคน นั่นนี่ อ๋อวิวทำหน้าปกก่อนทำหน้าปกก่อน สายติดมังหมายกันดิ โอเคนะทุกคน
นี่มากล้าไปหนังตรงนี้
ไม่เอา
โอ้
ไม่ใช่เล่น มันต้องอยู่เขียว
เรียบร้อยบิว
มันปรับกลับไปเขียวเรื่องราว
ไม่ใช่
ไม่วะ
พ่อเลี้ยงต่าง
ให้กูกันให้กูกัน
เออเห็นมึงกันได้แต่หูมันก็เห็นนี่ ตายไปก่อนเนาะ
กูไปอัดไปยังนู้นดิ
เอาตัวไปตั้งข้างป้าคนนี้
ไม่เห็นว่ามันบังต้นไม้ นี่
ไม่เอาดิ
มึงเข้ามาหลังนี่ก็ได้
ไม่อย่างนั้น
เออเดี๋ยวอยู่หน้าหูอะไรเงี้ยปรับไหม
ไม่บ้าไม่บ้า
โอ้เขาเป็นกูอย่างนี้ โอ้ยกันแล้ว โอ้ยกันแล้ว
ไม่เห็นมึงไงอยู่เผื่อหลามึงต้องมายืนดิ
ยืนเองบางบิวยืนเองเลย
เอาไม่ต้องไทย
ทำไมต้องปิดแล้วคลิปนี้วะ
นะทุกคน
เอาปิดกล้อง
มังวัดไปก่อนอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe มาด้วยไปก่อนสิมังวัดปล่อยเสร็จแล้วสบัลละเฮ
วันเดียว